สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา การให้ความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลมาฝากนะคะ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของกลุ่มบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่หลายๆคนกำลังสงสัยว่าเราจะต้องลงทะเบียนใหม่ไหม ถ้าต้องลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนเมื่อไหร่ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ ค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะ น้อยก็ได้นำข่าวสารมาจากทางไทยรัฐออนไลน์นะคะ ที่ได้แจ้งว่าคลังปรับเกณฑ์บัตรคนจน ป้องกันคนลักไก่แอบรับสิทธิ์ประโยชน์ภาครัฐ คลังหรือหลักเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ให้ตอบโจทย์ช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยจริงๆ นำเกณฑ์รายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทมาปัดฝุ่น เปลี่ยนการคำนวณจากรายได้ครัวเรือนแทนรายได้บุคคล ซึ่งตรงนี้นะคะ นายอาคมเติมพิทยภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังปรับปรุงหลักเกณฑ์เงื่อนไข การเปิดรับสมัครผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนทั้งคนเก่าที่ถือบัตรอยู่ในปัจจุบัน และคนใหม่ที่ยังไม่เคยถือบัตร เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันให้มากที่สุด เพื่อให้การช่วยเหลือของภาครัฐได้เข้าถึงผู้มีรายได้น้อยอย่างแท้จริง เนื่องจากบัตรดังกล่าวถูกนำมาใช้เป็นเวลา สาม ปีแล้ว จึงต้องปรับปรุงให้เหมาะสมเพื่อให้รัฐบาลช่วยเหลือประชาชนให้ตรงจุดมากที่สุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากระทรวงการคลังได้ศึกษาทบทวนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม หลังจากเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า จากเดิมตั้งเป้าหมายว่าจะเปิดให้มีการลงทะเบียนใหม่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แต่เนื่องจากโควิด สิบเก้า มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทำให้ต้องชะลอการเปิดให้ลงทะเบียนออกไปก่อน ล่าสุดขณะนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย ประชาชนได้รับวัคซีนจำนวนมากแล้ว ทำให้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะมีการเปิดให้มีการลงทะเบียนครั้งใหม่ ซึ่งทุกคนที่มีรายได้ไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด สามารถลงทะเบียนได้ที่สาขาธนาคารของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะก็เลยเป็นข่าวใหม่ที่เราเพิ่งได้รับจากเดิมที่ยังไม่เคยมีข่าวออกมานะคะ ว่าจะมีการเปิดรับ ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในช่วงเวลาไหน แต่วันนี้นะคะก็มีข่าวออกมาจากทางไทยรัฐออนไลน์นะคะว่าน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนพฤศจิกายน แต่ถ้าเกิดว่ารายละเอียดที่แท้จริงออกมาจะตรงตามนี้ไหม หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยนะคะ จะรีบนำมาแจ้งให้ทุกๆคนได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ